ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับเคนดงนาหว้าอยู่ที่วัดห้วยเกียน ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เคนดงนาหว้าก็อยู่ที่ทางเข้าวัดนะครับ ทางเข้าวัดห้วยเกี๋ยงนะครับ ซึ่ง วัดห้วยเกี๋ยงนี้อยู่ที่ บนภูสูงนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ครับขวามือท่านผู้ชมที่ท่านเห็นนี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านห้วยเกี๋ยงนะครับ ซ้ายมือจะเป็นอำเภอแม่วางครับ ไปทางขวามือ เป็นหมู่บ้านแล้วก็ไปดอยอินทนนท์ได้นะครับ เดี๋ยวจะน้อยขึ้นดงนาหว้าสิพาท่านผู้ชม ไปเบิ่งนะครับ ครับ ตอนนี้จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของวัดห้วยเกียนนะครับ วันนี้ศรัทธาญาติโยมจาก อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ได้มาเป็นหนึ่งคันรถนำทีมโดย
เชฟสวยอรพล พาพี่น้องเอา อาจารย์ ยังเกาะ
พระครูบาดี
ครูบดีแล้วก็ พาเพิ่นเอา พระทองคำมา บรรจุให้ ไม่ออกกะมาบ่หลายดอกประมาณ10 คนครับกำลังล้างถ้วยล้างจานอยู่ ครับ
รถตู้12
ครับเอา อาจารย์ มาทางนี้บ่
ถามไม่ออก
เป็นยังไงไม่ออก มาทั้งพี่แล้ว คือสิได้บุญอยู่เนาะ
แม่น
คือสิรวยหน่อยแท้
ได้
เอารวยซ้ำนี่บ่เอารวยซ้ำมานี่เนาะ เอาขอให้ร่ำให้รวยเด้อเอาไปหันหน้าไปหาพุ่นแน่พุ่น ยกมือไหว้เพิ่นแน่
สวัสดีครับครับศรัทธาญาติโยมจากจังหวัดนครพนม อำเภอนาหว้าอำเภอศรีสงครามนะครับ
บุญหลายบ่
จะมาร่วมบุญที่วัดห้วยเกียน อำเภอแม่วาง ตำบลแม่วิน ทุกคนได้บุญจนวินครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณท่าน เทพสวยอรพลนะครับได้นำทีมเทียนดงนาหว้า ไปเลาะชมบรรยากาศ
กำลังจะนั่งคุยอยู่
ปั้นพระพุทธรูปเหรอ อ้าว
เพิ่นก็จะทำพิธีถวายไอ้ แล้วก็นั่นแหละพระ
นึกว่าปั้นพระพุทธรูปป้าเอานี่มาใส่ด้วยไง
ครับเป็นบรรยากาศ ด้านหลังของวัดห้วยเกียนนะครับ ครับต้นไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือต้นสนนะครับ ต้นสนภูเขานะครับ ซึ่งต้นไม้ชนิดนี้จะขึ้นอยู่ตามเขาตามที่สูงนะครับ ครับน้ำมันสนก็มาจากต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ครับเป็นบรรยากาศด้านหลังของวัดนะครับ ครับด้านหน้าท่านผู้ชมนี้คือไม้สนภูเขานะครับ น้ำมันสนก็มาจากไม้ชนิดนี้นะครับ ครับนี่ท่านผู้ชมครับเป็นหมู่บ้านห้วยเกียนนะครับ ทางเข้าหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้านห้วยเกียนอำเภอแม่วางตำบลแม่วินนะ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้คณะญาติโยมก็
ออกมาสำรวจหมู่บ้าน
จะได้ เดินไปชมหมู่บ้านด้านในนะครับ ซึ่งหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านกลางเขานะครับ ครับเป็นถนนเส้นกลางหมู่บ้านห้วยเกียนนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศร้านค้าที่ บนภูดอย บรรยากาศ
สาลี่
อ๋อ
มักสาลี่บ่
สาลี่ แช่ตู้เย็นเย็นเย็นอร่อยกรอบกรอบ
กิน ครับคือหมากสาลี่ผลไม้กลางภูดอยนะครับ
ลองผ่าดูสิ
ของชนเผ่าปากะยอใช่ไหม
มันเป็นจั่งใด
ใช่ใช่
เขาคือบ่เคยกิน
มันก็ก่อนนะอากูบุญยกินที่เหรอแย่ แย่
นี่ครับคือบรรยากาศร้านค้ากลางหมู่บ้าน ห้วยเกี๋ยนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชนเผ่าปากะยอนะครับ นี่คือผลสาลี่บ่
ก็เปื่อย
สลี่
สาลี่ ครับชิมแบบสดๆนะครับจาก เป็นไงคุณพี่
อืม
รสชาติ
หวานๆเปรี้ยวๆเนาะ
เดี๋ยวต้องแช่ตู้เย็นไว้นี่มันจะ กรอบๆหน่อยนะถ้าแช่ตู้เย็นไว้แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มันจะเย็นๆกินละ กรอบดี ถ้าคนที่ชอบนะคนที่ชอบเย็น
ชอบเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึง
ๆชอบเปรี้ยวใช่ไหม มันตั้งแต่
ครับเดี๋ยวลองชิมดูครับ
พี่เราแช่ตู้เย็นดูสิจะอร่อยกว่านี้ จ้ะ
สวัสดีครับผมมือเชเปอร์ก็มาสกอก็กันเนาะ สวัสดีครับนี่เนาะ นี่มาอยู่ในบ้านห้วยเกียรตินะครับสวัสดีเนาะ เป็นหมู่บ้านกะเรียนปากกยอนะครับสกอนะครับเป็นเบียร์เทียวขาว ดอยนั่งเป็นดอยถนนนะครับตอนนี้มีวิวอันนี้ปลูกสาวรสเรียกภาษากะเรียนว่าสิงคโปร์นะครับ อันนี้ดอยนี่เรียกว่าตาลูโค ต้นไม้นี่เรียกว่าเซนะครับ แล้วก็สวนนี่เรียกว่าชี่นะครับ แล้วก็มีวัวด้วยครับเรียกตัดตอ แล้วก็ร้านขายข้าวนะครับ แล้วก็ อันนี้เรียกว่าคือนะครับอันนี้ คือเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ แล้วก็ อันนี้แฟนผมเรียกว่าตาปดอนะครับ ตาปดอ
ตาปดอแฟนผมครับ
รอแอบหรือว่าน่ารักนะครับ เป็น
เออ
แล้วก็ ร้านค้าเรียกว่า กาดนะครับ แต่ชาวตา สาวแปลว่าเมกนอนะครับ เมกนอ ถ้าเป็น แม่เรือนก็เรียกพมุกกาดนะครับ แล้วก็ บนดอยบ้านเรามีทั้งนาทั้งธรรมชาติ เก่ากับเมื่อก็มีเนาะ ว่างก็มาแอลได้นะครับมาเที่ยว มาหาสกอร์เลยสกอร์มุสกอร์แล้วเนาะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย คือผับสดๆจากเกษตรกรนะครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับ เป็นสินค้าจากชุมชนนะครับ นี่คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ นี่คือสินค้าการเกษตรของ ชาวกะเหรี่ยงนะครับที่เพิ่นเอามาจำหน่ายมาขายอยู่นี่คือเป็นจุดรับซื้อนะครับ นี่ครับคือลูกพลับสดๆจากดอยนะครับ นี่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่ก็คือ หมากอึหรือว่าหมากฟักทองครับ
นี่แหละกันหนาวเลยนะคะอันเนี้ยยังร้อนอยู่
แล้ว ห มู่บ้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ในข้างใน
อ๋อต้อง
จะเป็นหย่อมเล็กๆเฉยๆ
ครับ
ถ้าไปอีกมันก็
ข้างในจะเป็นหมู่บ้านนะครับ ที่นี่เป็น มีวัด
ใช่ อันนี้คือ รอบนอกละ ข้างในจะเป็นหย่อมหมู่บ้าน
ครับ